เดี๋ยวผมขอลองกด refresh ดูก่อนนะครับ ตั้งค่าเครื่องพิมพ์ โอเค อย่างเคสเนี้ยเหมือนมันจะไม่เจอนะครับ ถ้าเกิดไม่เจออย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าอันดับแรกเดี๋ยวเราต้องไปเช็คในตัวdevice manager ก่อนว่าเครื่องปริ้นเมื่อกี้ที่เราลง driver เนี่ยมันเจอเครื่องปริ้นแล้วหรือยังนะครับ ปกติถ้าเกิดเราลง driver เสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับขั้นตอนคือผมจะไปที่ control panel นะครับ ผมจะ search คำว่า control panel เพื่อไปทำการเช็คดูว่า ตัวปรินเตอร์ที่ผมลงไปเมื่อกี้มันเจอหรือยังนะครับกด control panel จากนั้นเนี่ยให้เลือก view device and printer นะครับ ตัวนี้ รู้สึกตัวนี้เครื่องปริ้นมันจะคือ XP-58 นะครับ ถ้าเมื่อกี้เจอเนี่ย โอเค อย่างเคสเนี้ยน่าจะเป็น error ที่เจอได้ไม่ค่อยบ่อยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีแก้ปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าวิธีบางทีเราจะเจอ error แบบนี้ คือบางทีเราลง driver เสร็จแล้วนะครับ ตัว Windows เนี่ยมันยังไม่เจอตัวเครื่องปริ้นนะครับจริงๆมันคือตัวนี้แหละ แต่มันยังไม่ขึ้นมา ผมแนะนำว่าให้ restart เครื่องก่อน 1 ทีเดี๋ยวพอ restart เครื่องเสร็จแล้วเนี่ย ตัว Windows เนี่ยมันจะเจอเครื่องปริ้นแล้ว พอเจอเครื่องปริ้นปุ๊บ ผมก็ไป setup ในระบบ POSPOS ได้ตามปกติเดี๋ยวยังไงคลิปนี้เดี๋ยวผมขอ restart เครื่องก่อนละกันนะครับผม